สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะเป็นหนึ่งในเครื่องมือใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งได้มา เจ้าตัวนี้มีชื่อเรียกในวงการเขาว่า Alligator เขาเป็นเหมือนกรรไกรแล้วก็เป็นเลื่อยในตัวเอง เฮ้ย เจ๋งไหมเจ๋งไหม เดี๋ยวไปดูว่ามันเจ๋งขนาดไหนแล้วมันน่าใช้ยังไง เดี๋ยวเราลองไปติดตามชมกันดูครับ
ไม่มี เฮ้ย เด็ดอยู่
โอเคครับ วันนี้อาจจะดู setup แปลกๆนิดนึงนะครับ คือ ด้วยความที่ตัวเขาใหญ่แล้วก็โต๊ะมันเล็กไปนะ ผมเลยต้องเปลี่ยนโต๊ะ วันนี้มีทั้งกล้องใหม่เลนส์ใหม่ setup ใหม่ ความละเอียด วิดีโอใหม่ด้วย ผมลองทำ สี่ เค ดู ก็ถ้ามีอะไรแปลกๆไปเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับ จะได้ไปปรับปรุงในวิดีโอต่อไปได้ ถือโอกาสนี้เลยทำเลยทีเดียว โอเค มาเริ่มกันก่อนฮะ เห็นรูปร่างอย่างนี้ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เจ้าตัวนี้ชื่อรหัสเขาคือ แอล แอล พี หนึ่งสองศูนย์ เขาจะเป็นเลื่อยตัดกิ่ง จะเป็นเลื่อยตัดกิ่งไม้เลยครับ แบบ เป็นบาโซ่แบบนี้เลยอะ แต่เป็นทรงกรรไกร อ่า เท่ไหมเท่ไหม ซึ่งถามว่า เอ่อ มันคือแบบไหน มันคือเลื่อยยนต์ที่เพื่อนๆรู้จัก ผมมีเลื่อยยนต์ไหมมีด้วย มีทั้งน้ำมันและทั้งแบตเตอรี่ อย่างที่เห็นคือเรามีเลื่อยโซ่หลายตัวแล้ว แต่ทำไมผมถึงเลือกจะรีวิวตัวนี้ก่อน อ่า คือผมเท้าความก่อนว่า หลังจากคลิปที่เราทำเครื่องตัดหญ้าไปอ่ะ มีเพื่อนๆ inbox มาถามเยอะมาก แล้วก็ ผมใช้คำว่าครึ่งครึ่งเลยเป็นแม่บ้านเป็นคุณผู้หญิง สอบถามเข้ามาว่าแบบ เอ้ยตัดหญ้าทำยังไง เปลี่ยนใบทำยังไง แล้วตัดกิ่งไม้ทำยังไง ซึ่งตอนนี้มันเป็นหน้าฝนนะ แล้วก็พายุมันก็แรงไง เขาก็กลัวว่ามันจะล้ม มันจะกิ่งมันจะหักไปโดนบ้านโดนรถหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็แนะนำเลื่อยมือไป ผมก็ไม่กล้า ตัวผมก็แนะนำเลื่อยมือไป เพราะผมยังไม่กล้าให้ เอาจริงๆให้คุณผู้หญิงใช้ เลื่อยโซ่อะผมว่ามันดูแบบ hardcore ไปนิดดูอาจจะดูอันตรายหรือควบคุมยากไปหน่อย จนผมมาเจอเจ้าตัวนี้ อ่า ตัวนี้คือสุดๆ เจ๋งมาก แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู build quality กันก่อน เริ่มจากหัวก่อนเลยครับ ช่วงหัวเขาเนี่ย จริงๆ ข้างในมันคือเลื่อยโซ่ที่ไว้หั่นไม้ได้อย่างเร็ว แต่ข้างนอกเขามีกาดมาให้แล้ว กาดนี้เป็นโลหะนะครับ ลองฟังเสียง นี่คือโลหะเลย เห็นไหม เฮ้ยเจ๋งอะเป็นโลหะแบบ ผมว่าอลูแมกนีเซียมอลูมิเนียมหรืออะไรประมาณนี้แข็งแรงเลย กาดล่างตรงนี้เขาทำเป็นเหมือนเขี้ยวไว้จิกไม้เรียบร้อยพอเพื่อนๆหันจะรู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนมันจะจิกไม้ให้อยู่กับที่ได้ อ่าดู build quality การขันขันนงขันน็อตคือแน่นหนามาก และกาดนี้ไม่ได้บางๆนะดูความหนาของมัน เพื่อนๆเห็นไหม หนาเตอะ ใช้ได้เถิบเข้ามาตรงนี้ ส่วนนี้เป็นส่วนตั้งโซ่เดี๋ยวผมค่อยพูดถึงทีหลังแถมตรงนี้มีสัญลักษณ์ชัดเจนว่าแบบถ้าคุณถอดมาล้างทำความสะอาดหรืออะไรคุณควรหันโซ่ไปทางด้านไหนและโซ่จะวิ่งแบบไหน เฮ้ยเจ๋งปะ ชัดเจน ด้านหลัง body ช่วงที่เป็นสีดำตรงนี้กับช่วงที่เป็นสีแดงแดงส้มๆนี่เป็นพลาสติกเป็นพลาสติกหนาคุณเคาะเข้าไปนี่คือหนามากตกใส่เท้านี่คือผมไม่เท้าแตก ด้านหลังตรงนี้เป็นที่หยอดน้ำมันนะครับเดี๋ยวค่อยพูดถึง ยาวมาถึงด้ามจับ ด้ามจับเขาเนี่ยจะเป็นแบบ เหมือนกรรไกรตัดหญ้าการจะทำงานได้เนี่ยคุณต้องบีบสองด้าน ถึงจะทำงานได้ก็เลยมีสวิตช์สองด้านเราก็ให้เพื่อนๆถือแบบอย่างเงี้ย เห็นไหม เออแจ๋วแจ๋ว ข้างบนตรงกันด้ามจับ ข้างบนตรงด้ามจับตรงนี้เป็นยาง เสาะร่องมาเป็นกริปทำให้จับสวิตช์เป็นพลาสติกมีซ้ายขวาครบแล้วก็ตรงนี้ เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเป็นตัวที่ใช้ล็อก ไม่ให้คุณเผยอเปิดอันนี้ได้ง่ายๆอย่างสมมติอันนี้คุณล็อกอยู่ไม่ว่าอุบัติเหตุยังไงมันจะไม่สามารถเปิดได้ไม่เกิดอันตรายแต่เพื่อนๆปลดล็อก อย่างเงี้ย จะง้างได้แล้ว อ่า เจ๋งอ่ะ ด้านหลัง ก็เป็นเหมือนเดิมตัวสีส้มยังเป็นพลาสติกอยู่นะครับผมแล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นต่อมมอเตอร์ธรรมดา เป็นพลาสติกหนาอย่างดี หนาหนาเตอะ เงินเงินตรงนี้เป็นโลหะด้วยมั้ง ดูการยึดน็อตจำน็อตคือแบบ ผมใช้คำว่ามันแบบ ดูเวอร์วังอลังการมากถ้าคุณได้จับอ่ะคุณจะรู้สึกเลยว่ามันดูเวอร์วังเกินเบอร์มาก อ่าแล้วก็มาถึงส่วนหัว โอเค ด้านหลังตรงนี้เมื่อกี้พูดไปแล้วเนอะ ว่าเป็น ที่เติมน้ำมันน้ำมันเลี้ยงโซ่ นะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหตุผลกลใดทำไม ทำไมถึงผมเลือกตัวนี้มารีวิวก่อนเลื่อยโซ่ คือต้องเท้าความว่าเพื่อนๆหลังจากคลิปที่ออกไปของเครื่องตัดหญ้า มีเพื่อนๆถามมาในเพจเยอะพอสมควรเลยว่าตัดหญ้ายังไงเลือกเครื่องตัวไหนใช้เครื่องจีนได้ไหม ผมแนะนำตัวไหนแล้วก็ป้ายยาไปเยอะพอสมควรแต่มีเกือบครึ่งหนึ่งที่ถามมาครับถามมาเกี่ยวกับการตัดกิ่ง เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนนะแล้วก็ฝนตกเยอะมากเขาก็กลัวกิ่งไม้ที่มันเจริญเติบโตใหญ่ๆจะหักลงไปทับรถทับสายไฟทับบ้าน ตัดยังไง ผมไม่กล้าแนะนำเลื่อยยนต์ไปเพราะมันดูอันตรายเกินกว่าจะใช้งานง่ายๆถ้าสมมติคนไม่เคยใช้มาก่อนนะ แล้วครึ่งหนึ่งของคนที่ถามเป็นสุภาพสตรีเป็นผู้หญิง ผมก็เลยเอาล่ะ หาเฟ้นหาช้อยที่น่าสนใจมันก็เลยเจอเจ้าตัวนี้ทีนี้มาถึงคำถามที่ว่าทำไมผมเลือกเจ้าตัวนี้ คืออย่างแรกคือมัน safe เจ้าตัวนี้ยอมรับก่อนเลยนะว่าแรงเขาน้อยกว่าเลื่อยโซ่ที่เพื่อนๆเห็นแน่นอนน้อยกว่าเลื่อยโซ่น้ำมันน้อยกว่า เลื่อยโซ่ที่ผมกำลังจะรีวิวตัวถัดไปนะแน่นอนแล้วบาร์เขาก็ไม่ได้ยาวมาก แต่กลุ่มลูกค้าเขาชัดเจนกลุ่มลูกค้าเขาคือคุณพ่อคุณแม่ สังเกตไหมคุณพ่อคุณแม่เราอะตอนนี้กำลังอยู่ในวัยซนเลย ใช่ไหมเขาพยายามจะตัดกิ่งไม้ทำนู่นนี่นั่นในสวนเอง และแถมบางท่านเป็นสุภาพสตรีทำงานคนเดียว ใช้งานคนเดียวให้ผมแนะนำเลื่อยโซ่ไปเลยทีเดียวผมว่าไม่ไหว แล้วก็จะไปแนะนำเลื่อยที่เป็นเลื่อยมืออย่างเงี้ย ผมว่าก็อาจจะกินเวลาสักครึ่งชั่วโมงหันได้ท่อนหนึ่งเพราะมันหนาไงบางคนมีต้นไม้ใหญ่อยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ย มันก็ไม่สะดวกคุณพ่อคุณแม่เราคุณอาคุณตาที่อยู่บ้านแล้วช่วงนี้กำลังซนนะอยากตัดกิ่ง ตัวนี้ครับผมว่า safe safe จากไหนเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยสมมติเพื่อนๆใส่แบต โอเคไหม แต่เพื่อนๆ เพื่อนๆเผลอกดไกสองข้างพร้อมกัน แบบ กดก้างข้างเดียวมันไม่ติดด้วยนะต้องกดสองข้างถึงจะติด และดันเผลอสมมติมีความเป็นไปได้อะเราเผลอกดไกสองด้านพร้อมกัน เห็นไหม เพื่อนๆได้ยินไหมครับเครื่องมันทำงานนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เห็นไหมแต่ปรากฏว่า ถ้าเราเผลอแล้วเรามีการ์ดครบทั้งสองด้านมันไม่เกิดอันตรายใดๆเลย มันไม่เกิดอันตรายอะไรเลยซึ่ง ผมถึง ใช้คำว่ายุเพื่อนๆมากถ้ามีคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่า อยากทำงานบ้านอยากทำงานสวนผมอยากให้เลือกซื้อตัวนี้มากกว่า มันเซฟกว่ากันเยอะเลยอะ ข้อที่สอง สัญลักษณ์การเปลี่ยนโซ่การคลายโซ่เข้าโซ่ออกมันชัดเจนมาก เห็นไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเรา โซ่ตึงไปหย่อนไป นี่ขันเขามีให้มาครบ อย่างที่สาม เขามีตัวล็อกเครื่องตรงนี้ให้ ถ้าเพื่อนๆเผลอใช้งานเสร็จ มันจะไม่มีวันแยกออกจากกันได้ง่ายๆ ถ้าเราล็อก เห็นไหมฮะ ถ้าเราล็อกเนี่ยมันไม่มีทางแยกออกจากกันเลยนะ แต่ถ้าไม่ล็อกอะ ปลดล็อก ได้เลย เฮ้ย เจ๋ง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  ข้อดีอย่างต่อมา ผมเคยรีวิวเจ้าตัวเครื่องฉีดน้ำไร้สายของ Black and Decker ไปแล้ว แล้วเคยบอกว่า Black and Decker มีความเป็น solution ของ ของใช้ภายในบ้านเยอะมาก วันนั้นน่ะผมใช้แบตแค่ สอง แอมป์ แบต สอง แอมป์ตัวนั้นน่ะยังใช้กับเจ้าตัวนี้ได้ด้วย อ่า เจ๋งไหม ยังมีสว่านเปลี่ยนหัวได้อีก เพื่อนๆใช้แบตเดียวกันได้หมดเลย เท่ากับว่า ยี่สิบ โวลต์ max เนี่ย อันเนี้ยของ Black and Decker คุณใช้ได้ครอบคลุมหมดเลย โอเคครับ หลังจากที่เราเราดูส่วนประกอบของเจ้าตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปลอง field test กันดูว่ามันจะได้เรื่องจริงหรือเปล่า บาร์แค่คืบกว่าๆเนี่ย คืบกว่าๆเนี่ยจะตัดได้ขนาดไหน แล้วมันใช้งานได้จริงอย่างที่ผมโมโมไว้ไหม เดี๋ยวเราไปลองชมกันครับ
หมุนได้หมุนซ้ายหมุนขวาได้ อ่า อันนี้ด้วยอันใหญ่ด้วย อันนี้ด้วยเหรอ เออ โอเค ขออันเล็กอีกอันหนึ่ง <laughs> อ่า เรียบร้อย อ่า ระวังโดนหัวนะมึง
ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าตัวเลื่อยเนี่ยตัดกิ่งได้ขนาดไหน ผมมีวิธีคำนวณง่ายๆครับ ก็คือเจ้าตัวเลื่อยนี่มันจะมีต่อมอยู่ใช่ไหม ตัวไอ้ต่อมใหญ่ๆนั้นน่ะ ถ้ากิ่งใหญ่กว่านั้นน่ะ เริ่มลำบากแล้ว และเริ่มตัดยากแล้วเพื่อนๆต้องหมุนซ้ายหมุนขวาให้เขาหน่อย เขาถึงจะตัดได้สบาย แต่ถ้าเป็นไซส์ที่เล็กกว่าไอ้ต่อมนั้น หรือประมาณต่อมนั้นนะ คือกดไปทีเดียวหายเลยแน่นอนครับ ตัดสบายมาก ทีนี้เผื่อเพื่อนๆสงสัยว่าเป็นถ้าเป็นไม้ที่ค่อนข้างเนื้อแข็งหน่อยไหวไหมผมก็เลยมีไม้หน้าสามที่กองอยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ
เฮ้ยตะปู
ก็ใช้ลองตัดดูซึ่งตัดได้สบายไม่ได้มีประเด็นอะไรเลย ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างเร็วเลยนะ เพราะว่าไม้นี้ก็ค่อนข้างแห้งพอสมควรเลยฮะ
ใช่ครับ โอ้ ไม่ธรรมดานะเนี่ย เฮ้ย เด็ดอยู่
โอเคครับ หลังจากที่เพื่อนๆเห็นรีวิวไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว อย่างที่เห็นคือมันใช้งานได้ดีกว่าที่คิดเยอะเลยไหม เนอะในตอนแรกผมยอมรับเลยนะว่าพอผมเห็นน่ะผมก็ไม่คิดหรอกนะว่าเขาจะใช้งานได้ดี ขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะปกติเราคุ้นชินกับเลื่อยโซ่ที่เป็น heavy duty มากๆไงครับพอเราเห็นเป็นแบบเนี้ย เฮ้ยมันมันจะใช้งานง่ายไหมมันจะสะดวกไหม ปรากฏว่ากลุ่มลูกค้าหรือว่ากลุ่มคนใช้งานของเจ้าตัวนี้มันชัดเจนมาก กลุ่มที่เราเป็นห่วงและอาจจะไม่ใช่มืออาชีพมากนัก ไม่ได้เก่งในการ control เครื่องมือที่อันตรายสูง ไม่ใช่คนที่ใช้งานเครื่องมือช่างบ่อยๆ อย่างเงี้ย ผมว่าตัวนี้เหมาะมากเลยนะ แล้วเขาก็ไม่ได้ตัดได้เล่นๆ ไม้ไหน ที่ไม่ใหญ่เกินโซ่คือมันงับได้อะอันไหนก็ตามที่มันงับได้อะ เขาตัดได้หมด อ่าคือไม่ว่าตอนเนี้ย ในในหน้าฝนเนี้ยผมบอกได้เลยว่ามันน่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจมากไว้ให้คุณพ่อคุณแม่หรือคุณย่าคุณยายผมว่าได้ใช้งานแน่นอนเลยและข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ Black and Decker คุณหาได้ใน homepro ในห้างแถวบ้าน service อะไรสบายใจส่งห้างได้ เอ่อจริงๆ Black and Decker ในเมืองไทยเป็นเครือเดียวกับ dewalt ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการรับประกัน เรื่องอะไหล่ทั้งหมดทั้งปวงผมว่า ไม่น่ามีปัญหาอะไรเลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะผมบอกเลย ว่า ว่าน่าสนใจ safety พร้อมเผลอกดข้างเดียวไม่ทำงาน สมมติคุณกดสองข้าง เห็นปะคุณก็มีกาดใบมากันไว้เรียบร้อยอย่างเงี้ย สบายอ่ะ safety ดีมากผม เหมาะมากนะเหมาะมากกับซื้อให้ถ้าเป็นคุณผู้หญิงคนเดียวที่อยู่บ้านต้องทำงานบ้านคนเดียว ผมว่าสบายส่วนข้อเสียของเขาเหรอ ผมว่าหนัก แน่นอนเลยเขาไม่เบาเขาหนักพอสมควรเลยไอ้มอเตอร์ตัวนี้ไม่รู้จะหนักไปไหนเหมือนกันเดี๋ยวผมขึ้นให้ว่ามันหนักประมาณกี่โลแต่หนัก แต่ก็แลกมากับความกับสิ่งที่อีกครึ่งหนึ่งผมไม่แน่ใจเป็นข้อเสียหรือเปล่าคือไอ้ ก้านด้านหลังก้านที่เหมือนกรรไกรตัดหญ้าด้านหลังนะคือมันเพิ่มความเกะกะ แต่มันก็เพิ่มการ control ได้ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เป็นคนที่ใช้งานเครื่องมือสวนบ่อยๆหรือว่าเครื่องมือที่มีแรงสูงๆอย่างเงี้ย จะให้ไปตัดเลื่อยโซ่เพียวๆเนี่ยผมว่าอันตรายแต่อย่างเงี้ย เพื่อนๆ control ด้วยสองมือได้สบายๆเห็นไหมมันก็เหมือนกรรไกรตัดหญ้าอันนึงอะ เดี๋ยวผมปลดล็อกก่อนเห็นปะมันดีเนาะ ก็เหมือนกรรไกรตัดหญ้าอันนึง control ง่าย สบายอยากตัดตรงไหน เดี๋ยวผมเปลี่ยนโฟกัสเนี่ยอยากตัดตรงไหนก็ตัดแงบปุ๊บแล้วก็ตัดเลย อืม เป็น choice นึงที่น่าสนใจมากๆครับ ข้อเสียอื่นเหรอไม่มีผมยังไม่เจอนะนอกจากหนักแล้วก็เกะกะ แต่มันมากับการที่มัน control ง่ายมาก แล้วก็ safety ด้วยอันนี้ผมว่าลืมไปไม่ได้เพราะถ้าไม่มีเป็นการเดียวแล้วกดตัดอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ความ safety ไงแล้วคุณจะซื้อทำไมอ่ะใช่ไหมคุณไปซื้อเลื่อยโซ่ตัวใหญ่เลยดีกว่า แต่ถ้าสมมติคุณจะเทอะทะแล้วอ่ะผมขอให้มันเทอะทะกับความ safety ด้วยดีกว่า นะก็ฝากเอาไว้สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆกว่าที่คิดเยอะเลย ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้ามีอะไรตัวต่อไปที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปลองติดตามชมกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ